วันนี้เราจะมาจัด tier list ขนมวัยเด็กกันครับ จะเป็น tier list ขนมที่ผมเคยกินสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้ว จะมี tier ที่สุดในไทย อร่อย ได้อยู่ เคยอร่อย ไม่เอา สุดท้ายก็คือ ไม่เคยกิน เริ่ม ปีโป้ ปีปีโป้ปะปะปีปีโป้ ขนมปีโป้ ปีโป้เพื่อนแท้ทุกอารมณ์ โอ้โห เพลงโคตรหลอนหู ไม่ต้องคิดเยอะที่สุดในไทย ทุกวันนี้ผมก็ยังกินอยู่ ถึงแม้จะไม่ได้กินแบบแท่งๆแล้ว ตอนนี้ผมยังกินมันกับโยเกิร์ตผสมปีโป้ปั่นอยู่อะเบนโตะเผ็ดร้อนได้ใจปลาหมึกปรุงรสเผ็ดเด็ดจากทะเล ผมให้อร่อย ถึงจะไม่ได้กินบ่อยก็เถอะในตอนเด็ก แต่ตอนนี้ก็ยังกินอยู่นะครับ ถ้ากินคู่กับน้ำอัดลมเย็นๆแล้วก็ ผมบอกเลย ใครไม่เคยลองกินกับน้ำเย็นเนี่ยลองดู กรอบจัด ตังเมกรอบ อร่อย เป็นขนมวัยเด็กที่ผมจำได้ว่าอร่อยมาก แต่มาถึงตอนนี้ผมไม่ได้กินมันน่าจะนานกว่า สิบห้า ปีแล้วฮะ ไม่มั่นใจว่าตามโรงเรียนยังมีขายไหม โคล่าอัดเม็ด เฮ้ย ผมลืมไปแล้วนะเนี่ย ไอ้ขนมนี้นี่ผมชอบกินมากตอนเด็กๆอ่ะ ผมให้อร่อยฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะซ่าๆป่ะ ผมลืมไปแล้ว แต่ตอนเด็กๆผมจำได้ว่า เคยบดมันแล้วก็เอามาเป่าใส่หน้าเพื่อน ทำไมดูเป็นคนร้ายๆจังวะ บ๊วยแผ่นเซียงจา อร่อย โอ้โห อันนี้ผมบอกเลย เด็ดจัด ใครไม่เคยกินในยุคนั้น ผมบอกเลยว่าไม่ใช่เด็กยุคสิบกว่าปีที่แล้วฮะ ผมขอบอกเลยว่า ถ้าน้องๆคนไหนไม่เคยกิน ไปหากินซะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่รู้ว่ามันมีอยู่หรือเปล่าก็เถอะ เพราะผมก็ไม่ได้กินมันมันน่าจะสิบกว่าปีแล้วแหละครับ ขนมบุหรี่แมวดำ ได้อยู่ เป็นขนมที่ผมไม่ได้กินบ่อย รสชาติพอได้ แต่เหตุผลที่ซื้อมาก็คือ เอามาเบียวครับ เบียวว่าตูก็ดูดนะโว้ย ซึ่งตอนนั้นมันก็ดูเท่ดี แต่สุดท้ายแล้ว ผมต้องบอกแบบนี้ว่า ผมไม่เคยสูบหรือดูดอะไรแบบนี้นะครับ เพราะแค่ได้กินจากคนอื่นก็ไม่ไหวแล้วฮะ ปาปริกา เคยอร่อย ตอนเด็กจำได้ว่าชอบกินมาก และแถมซองพริกที่แถมมากับขนมนี่โคตรเด็ด แต่ที่ให้เคยอร่อยก็เพราะว่า ตอนนี้ปาปริก้าไม่มีแถมพริกให้แล้ว แต่ทุกวันนี้ผมยังจำได้เลย กับวลีเด็ด อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีปาปริกา ว้าย โคตรหลอนหู ไก่ย่าง โอ้โห ไก่ย่าง น้ำจิ้มมากับเจ้าไก่ จิ้มสักนิดอร่อยติดใจ อร่อยแล้วกันฮะ คือผมไม่ได้กินมานานละ จำได้ว่าเมื่อก่อนเคยชอบมากๆ คือมันจะเป็นขนมที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มไก่ฮะ และคือน้ำจิ้มอย่างเด็ดเลยเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังแถมน้ำจิ้มอยู่ไหมนะครับ คุกกี้อาร์เซนอล ตำนานกล่องเก็บด้ายสำหรับเย็บผ้า ไม่รู้ทำไมหลายๆบ้านถึงเอาไอ้กล่องนี้มาเก็บด้ายเย็บผ้ากัน ส่วนตัวผมแล้ว ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะไม่ชอบ แต่ผมชอบนะ ผมให้ได้อยู่ เพราะล่าสุดที่กินมาตอนปีใหม่ ผมว่ารสชาติมันก็ได้เรื่อยๆอะ ขนมช็อกโกแลตหิน อร่อย สมัยนั้นไอ้ขนมช็อกโกแลตหินอันนี้อร่อยมากครับ คือผมไม่ได้กินนานแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหม แต่สมัยนั้นขนมนี่มันดีมาก ตรงที่แชร์กับเพื่อนได้ แต่ถ้าใครเป็นคนขี้งก ก็จะกระดกคนเดียวทั้งถุงเลยฮะ ยูโรเค้ก ไม่เอา เป็นขนมที่คนรอบตัวกินแล้วอร่อย แต่ผมไม่ค่อยชอบเว้ย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันตอนเด็กๆ ในตอนนั้นคือขนมเดียวที่ผมเลี่ยง ตอนโตมาคือพอกินได้บ้างแล้ว แต่คือจะกินต่อเมื่อหิวจริงๆ แบบไม่มีอะไรกินเท่านั้นนะ คิทแคท ที่สุดในไทย กับตำนานคิดจะพักคิดถึงคิดแคทสำหรับส่วนตัวผมมันคือขนมที่อร่อยที่สุดในไทยแล้วเว้ยเป็นช็อกโกแลตที่กินแล้วผสมกับเวเฟอร์ได้ลงตัวสุดๆแต่ก็นั่นแหละฮะข้อเสียคือแพงอีป่ายฟันโอวลีอะไรนะฟันโออ้อฟันโอสนุกป่วนทุกที่เคยอร่อยฮะเป็นขนมตอนเด็กที่ผมกินบ่อยๆแต่ตอนนี้กลับไปกินคือไม่อร่อยเหมือนเดิมแล้วอะคอนเน่อร่อยขนมที่ทำให้เราเบียวว่ามีเล็บเพราะมันสามารถเอาไปใส่นิ้วเข้าไปได้พอดีเป็นขนมที่ผมชอบมากในปัจจุบันผมก็ยังกินอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้กินบ่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วผมยังจำโฆษณาได้เลยที่มาถึงแม่อยู่ไหนนะแม่อยู่นี่จ้ะลูกคอนเน่สแน็คแจ็คอร่อยตำนานขนมของคนดีคนไม่ดีกินไม่ได้ผมจำได้เลยโฆษณาสมัยก่อนหลอกหลอนมากตอนนั้นเคยคิดว่าถ้าไม่ได้เป็นคนดีจะกินไม่ได้แต่ผมชอบมากนะตอนนี้ก็ยังกินอยู่เป็นขนมถั่วลันเตาที่กินได้เรื่อยๆลูกอมไข่ไดโนเสาร์ไม่เคยกินคือเป็นขนมเดียวที่ผมไม่เคยกินในวัยเด็กไม่รู้ตอนนี้ยังมีไหมขนมน้ำตาลไหมอร่อยเกิดมายี่สิบกว่าปีก็เพิ่งเคยรู้นี่แหละว่าขนมบ้านนี่เขาเรียกว่าขนมน้ำตาลไหมคือผมจำรสชาติมันไม่ได้แล้วว่าเป็นยังไงแต่ผมจำได้ว่ามันอร่อยอยู่และจำได้ว่าต้องแกะออกมาเพื่อกินครับลูกอมบ๊วยที่สุดในไทยอันนี้ผมชอบแบบชอบมากๆและผมคิดว่าไม่น่ามีเด็กคนไหนไม่ชอบเป็นลูกอมรสบ๊วยที่อร่อยมากเพราะปกติลูกอมบ๊วยจะเปรี้ยวแต่อันนี้ไม่เปรี้ยวเลยฮะดราก้อนถังไม่เอาเป็นขนมที่ผมไม่ชอบโคตรๆประเด็นคือมันเปรี้ยวแล้วก็หวานและคือลิ้นผมจะรู้สึกแปลกๆตอนเด็กๆผมกินแล้วพอเคี้ยวอ่ะมันจะเหนียวเหนียวอยู่ในฟันคือจำได้เลยและคือรสชาติคือมันไม่ได้แย่แต่สำหรับผมตอนเด็กคือเป็นขนมที่มันจะชอบเข้าไปอยู่ในซอกฟันแล้วออกมายากโคตรๆเหรียญลูกบอลช็อกโกแลตเคยอร่อยโอ้โหผมจำได้เลยเป็นช็อกโกแลตที่เมื่อก่อนอร่อยมากกินกันบ่อยสุดๆแต่ตอนนี้ผมมีโอกาสกลับไปกินมัน fail ไปเลยครับเพื่ออาจจะเป็นเพราะเราโตขึ้นเราได้กินของหวานหลายแบบมากขึ้นพอกลับมากินแล้วคือมันหวานเกินจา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 คืออะไรนะไม่เคยกินจำได้ว่าเคยซื้อมาแต่ต่อบ้านเฉยๆอะขนมไม่เคยกินเลยข้าวโพดอบกรอบแท่งที่สุดในไทยฮะเป็นขนมที่ผมบอกเลยว่าตอนเด็กๆคือกินโคตรบ่อยกินแบบสูบฉีดกินแบบไม่คิดชีวิตและคือมันจะมีสองรสฮะคือรสช็อกโกแลตกับรสนมคือผมชอบรสนมมากแต่ตอนนี้ผมไม่ได้กินมานานมากแล้วฮะไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างยังมีขายอยู่หรือเปล่าทวิสโกอร่อยเพลงมันร้องไงวะทวิสโก้กอบโก้มาแรงปะเมื่อสิบปีที่แล้วเหมือนผมจำได้ประมาณนั้นเป็นขนมที่ผมชอบกินมากตอนเด็กๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะมันให้เยอะมากเว้ยแล้วคือราคาไม่แพงรสชาติก็ไม่แย่ด้วยซึ่งตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะยังมีขายอยู่ในเซเว่นมั้งนะเท่าที่ผมจำได้ปาร์ตี้ได้อยู่ขนมคาราเมลที่เมื่อก่อนผมกินเพื่อเอาการ์ดอะไรสักอย่างนี่แหละที่ขอบอกเลยขอขิงหน่อยว่าเมื่อก่อนพวกพี่นี่แหละทาสการตลาดขั้นสุดเพราะว่าเวลามีขนมมาขายและเขาไม่ได้ขายแค่ขนมแต่มีพวกการ์ดดราก้อนบอลอะไรพวกนั้นแจกด้วยและปาร์ตี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเลยฮะเซี่ยงไฮ้ อร่อย ขนมเวเฟอร์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมาก เป็นขนมที่เคี้ยวกรอบๆตอนนี้ผมคิดว่าก็น่าจะยังมีอยู่ แล้วมีช่วงหนึ่งที่ขนมนี้มันแจกการ์ดเซนเซย่าด้วยผมจำได้ ซูกัส ไม่เอา เป็นขนมที่ผมเกลียดมากๆเพราะมันหนึบหนับเกินแถมยังทำให้ติดฟันผมอีกด้วย และคือรสชาติมันก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่คือไม่กินดีกว่า แถมเวลากินทีไรผมจะรู้สึกว่าเหมือนฟันตัวเองจะผุโอริโอ ที่สุดในไทย ตำนานบิดชิมครีมจุ่มนม ที่กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ ทุกวันนี้ผมก็ยังกิน และที่กินบ่อยมากๆคือโอริโอปั่นกับนม คือมันเป็นขนมที่คู่กับคนไทยไปแล้ว ผมชอบมาก และผมชอบกินคู่กับนมมากๆ ก็คือถ้าเอานมมาใส่แก้ว แล้วก็จุ่ม กิน แต่ผมไม่ได้บิดชิมครีมอะไรนะ คือจุ่มเสร็จแล้วกินเลย ชอบมากเลยฮะ ซีเรียลอาหารเช้าโกโก้ครันช์ได้อยู่ เป็นขนมที่ผมกินไม่บ่อยมากนัก แต่ตอนเด็กๆ สมัยที่ไอ้พวกขนมอาหารเช้าดังมากๆ มีช่วงหนึ่งที่ผมเคยเอามันมากินคู่กับนมอยู่ครับ ซึ่งรสชาติเอยอะไรเอยใช้ได้เลย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับชอบมาก แต่ทุกวันนี้ยังจำโฆษณามันได้อยู่เลยนะเนี่ย ไอคนที่เล่นมุกว่า ตูมเกิดเป็นโกโก้ครันช์ก็คือไอขนมนี้แหละฮะ คาราด้า อร่อย เฮ้ย มันยังไม่อยู่เหรอวะ ไอคาราด้านี่ อันนี้ผมลืมไปแล้วนะ ผมพูดตรงๆ เป็นขนมที่ผมชอบกินมากตอนเด็กๆ มันจะเป็นก้อนกลมๆ ผมไม่มั่นใจว่าเด็กสมัยนี้เคยกินไหม แต่ส่วนตัวแล้วเป็นขนมที่ผมกินบ่อยพอตัวเลยฮะ เมื่อสิบปีที่แล้วอะนะ ตูมตาม อร่อย เป็นขนมที่ผมกินโคตรบ่อยตอนเด็กๆ คือกินได้เรื่อยๆเพลินๆ บิก้า ที่สุดในไทย โอ้โห เป็นขนมที่ทุกวันนี้ผมยังกินอยู่ เป็นขนมรสช็อกโกแลตที่อร่อยมากที่สุดอันนึง ถ้าใครไม่เคยกินนะ ผมแนะนำว่าต้องลอง แถมคือราคาก็ไม่แพง แต่รสชาติดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆครับ ปูไทย ปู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 ไทย ตัวไม่ใหญ่ไม่โต อร่อยถูกหลักอนามัย ใครๆก็ชอบปูไทย ใช่ สมัยนั้นคือชอบจริง อร่อยมาก ผมให้อร่อยละกัน คือทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่นะเออ ฮานามิ อร่อย ผมชอบมาก เดี๋ยวนะ มันมีวลีเด็ดอะไรนะ ฮานามิเขาเก็บรวยเพื่อนปะ ใช่ใช่ สมัยนั้นแดนกับบีมเหมือนจะเป็นพระเอกโฆษณาด้วย โอ้โห ตอนนี้พี่แดนกับพี่บีมเขาเป็นยังไงกันแล้วบ้างวะเนี่ย เล ตำนานขนมขายอากาศ แต่เถียงไม่ได้จริงๆ อร่อยฮะ มันอร่อยจริงๆ ทุกวันนี้ผมก็ยังกินอยู่ ผมให้อร่อย โปเต้ เฮ้ย ขนมนี่มันเหมือนจะมีวลีหรือเพลงอะไรป้า แต่มันน่าจะเป็นขนมที่ทำให้เด็กๆ ชื่อว่าโปเต้เยอะมาก คือถ้าใครเจอชื่อโปเต้นะ มันมาจากขนมนี้แหละครับ แล้วเมื่อก่อนโปเต้มันมีซอสด้วย แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว มันจะเป็นซอสเทริยากิเว้ย ผมจำได้เลย โอ้โห เสียดายเลยฮะ ที่ตอนนี้ไม่มีให้แล้ว ผมให้เคยอร่อยละกัน อ้อ ผมจำได้แล้ว วลีคือกอบเกียวเขียวโปเต้ปะ โอโจ เฮ้ย โอโจอะไรนะลืม โอโจโอโจอะไรวะ ผมลืมไปแล้วอ่ะ อ้อ เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอโจด้วย คือผมจำไม่ได้แล้วเว้ยว่ารสชาติมันเป็นยังไง จำได้ว่าเคยกิน แล้วก็กินบ่อยด้วยช่วงนั้น ผมให้ได้อยู่ละกันพอลืมรสชาติไปแล้วอะแต่จำได้เลย เหมือนเดิม โอโจด้วย ซีมอน ที่สุดในไทย เฮ้ย ขนมนี้มันคือขนมที่ผมโคตรชอบเลย ตอนเด็ก แต่ตอนนี้ไม่เห็นมานานแล้ว คือผมไม่มั่นใจว่ามันยังมีอยู่ไหม แต่ในตอนนั้นเป็นหนึ่งในขนมที่ผมกินบ่อยโคตรๆแต่เสียดายที่พักหลังมาไม่ได้กินแล้ว เอฟ เอฟ มะเขือเทศ ที่สุดในไทย ใครจะเถียง ไอ้ขนมบ้านี่ โคตรตำนาน คือยี่ห้อที่ดูกากจัด แต่รสชาติคือโคตรตำนาน คือยี่ห้อมันจะเหมือนกับน้ำยาล้างจาน แต่คือผมบอกเลยว่า ใครไม่เคยกินควรหากินซะนะครับ เพราะผมเชื่อว่าวัยเด็กทุกคนต้องผ่านไอ้ขนมนี้มาสักครั้ง และคือตอนนี้มันยังมีขายอยู่ด้วย ผมยังพอเห็นอยู่บ้าง แต่จำไม่ได้แล้วว่าเห็นที่ไหน ก็หมดไปแล้วนะครับ กับจัด tier list ขนมวัยเด็ก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า